แม่งเอ้ย หมดคำจะพูดนะฮะ เกมนี้นัดที่หก โอ้ ผมดูนัดนี้ไปนะ ผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่มึงปีนี้ขนาดไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะ ฟุตบอลถ้วยแม่งก็ตกรอบไปแล้ว กลางสัปดาห์ก็ไม่ได้เล่น มึงได้พักซ้อมกันแบบเต็มๆหนึ่งสัปดาห์ ดูมึงเล่นดิ บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง โอเค สถิติเก่าอาจจะแบบมาเล่นสนามนี้ ยังไงมึงก็แพ้ แต่นี่ขนาดเขาเปลี่ยนโค้ช แต่พวกมึงนักเตะแต่ละคนมูลค่าไม่ไม่ใช่น้อยๆ ค่าเหนื่อยไม่ใช่ค่าเหนื่อยไม่ใช่ถูกๆ โอ้โห เล่นอย่างนี้ ห่วยแตกมาก ห่วยบรม ไม่รู้จะ พูดยังไงก็พูดเดิมๆ นี่ความรู้สึกแบบเดิมๆ ที่แบบเป็นมาในตลอดแบบ สี่ห้า ปีหลังนะ แต่ว่าวันนี้นี่แบบ เฮ้ย มันน่าตั้งคำถามไปที่อโมริมนะว่าแบบ เฮ้ย มึง มึงทำทีมยังไงวะ แล้วนักเตะมึงมีใจวิ่งไหมเนี่ย เบรนท์ฟอร์ดสู้ มึงสู้เขาไม่ได้เลยอะ แล้วเจอมุกเดิมๆ เจอมุก pressing เจอมุกโยนลูกโด่ง เจอมุกลูกนิ่ง มึงไม่เรียนรู้อะไรเลยเหรอวะแมนยูเนี่ย กูไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆเลยอ่ะ ดูแล้วแบบหดหู่ผิดหวัง ดูหน้าโค้ชดิ โค้ชทั้งเกมอ่ะ อโมริมอ่ะเห็นไหมเวลากล้องจับไปที่มัน นั่งอยู่ข้างสนามมั่ง กุมหัวมั่ง ได้ลูกจุดโทษแม่งก็ไม่กล้าสู้หน้า ไม่กล้าแบบ เงยหน้าขึ้นมาวัดดวง ไม่ง่าไม่กล้าที่จะยอมรับความจริงอ่ะ ไปเก็บตัวอยู่ตรงม้านั่งอ่ะ แล้วก็แบบ โอ้โหพงกหัวผมแบบ เชื่อเอ้ย มันจะเข้าไม่เข้ามึงก็ลุกขึ้นมาลุ้นหน่อย ไม่ได้เหรอวะ โอ้โห อันนี้เป็นความรู้สึกที่แบบเซ็งมากนะวันนี้ แล้วแม่งเตะคู่แรกอีก มึงแพ้เปิดประเดิม แพ้ไม่พอเล่นห่วยไม่พอ เจอ เจออดีตเด็กหงจัดให้เน้นๆทั้งนั้นเลย เฮนโดกับแอสซิสต์ให้เบรนท์ฟอร์ดยิงลูกแรก ไอ้ลูกจุดโทษที่ควรจะได้ประตูตีเสมอ แม่งก็โดนไอ้น้องลูกหมีเซฟเอาไว้ได้อีก โอ้โห แม่งเต็มทุกดอกเลยวันนี้ นะฮะ อ่ะ ก็จริงๆอ่ะตอนที่เห็น สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นเนาะก็ ก็ถือว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะ มันก็ มันควรจะได้เปรียบคนอื่นด้วยซ้ำนะ อ่ะ สามตัวข้างหน้าก็ พยายามจะเป็นตัวชุดเดิมๆที่ได้เล่นนะเอมเบอร์โม อยู่ขวาไอ้คุณย่าอยู่ซ้ายไอ้เชสโก้อยู่ตรงกลาง คู่กลางก็เป็นอูกาเต้กับ ทางบรูโน่ วิงซ้ายดอกูวิงขวาดาโลลูกลักนะแล้วสามเซนเตอร์ก็แม็กควายยืนกลางขนาบข้างด้วยฝั่งซ้ายลูกชอขวางขวาขวาก็เป็นเดลิกแล้วก็ บายินดีเป็นโก เกมเริ่มต้นขึ้นมาผมก็ตังหงิดตังหงิดใจละ แม่งเวรละ มึงมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดเจอเบรนท์ฟอร์ดแม่งไล่บีบไล่บี้ไล่ press แมนยูแม่งไปไม่เป็นเลยอะ คือช่วงแรกไม่ใช่ว่าเบรนท์ฟอร์ดแบบเออเขาไล่ press คือทำให้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือเบรนท์ฟอร์ดอะทำได้ดีคือตรง pressing มาก ไล่บี้มากแม่งคุมแมนยูแทบจะทุกตำแหน่งเลย แมนยูพอได้บอลปุ๊บพลิกขึ้นหน้าปั๊บเจอเบรนท์ฟอร์ด ไม่ถ่ายออกซ้ายก็ออกขวาถ้าพลิกขึ้นหน้าก็จะโดนดักก็เสียบอลไปง่ายๆโอกาสได้ลุ้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก่อนที่จะเสียประตู ก็มีลูกที่ รู้สึกจะเชสเออใครนะบูโน่หรือคุณย่ายิงมันก็ ไม่ได้ลุ้นอะไรก็เฉียวเสาออกไป น้องลูกหมีก็ไม่ได้เหนื่อยเซฟด้วยสายตาสบายๆนะเพราะว่าบอลไม่เข้ากรอบ แล้วจังหวะที่เสียประตู ผมไม่รู้คนอื่นรู้สึกเหมือนกันไหม ทำไมผมรู้สึกว่าเฮ้ย ดูแมนยูมาแบบหลายเกมแล้วก็ยังรู้สึกเดิมๆคือเฮ้ย ทำไมมึงเสียประตูง่ายจังวะ ลูกแรกที่เสียประตูคือแบบเฮ้ยมึงเล่นบุกใส่เขามึงดันขึ้นแบบทั้งลาย แล้วพอไอ้คุณย่าเสียบอลไม่ได้ฟาวล์ โดนเขาสวนทีไอ้เฮนโดแม่งเปิดบอลยาวไอ้แม็กไวก็ขึ้นไม่ทัน ก็ไม่รู้ว่ามึงมองเช็คลายล้ำหน้ายังไงขึ้นไม่ทันสุดท้ายกลายเป็นว่าเขาเปิดบอลมาไอ้เตียโก้หลุดเดี่ยวไปก็แม่งเสือกยิงดีอีก แม่งยิงยิงไซก้อยบอลฉีกหนีไอ้บายินดีซึ่งจริงๆต่อให้ตรงกรอบก็ ก็ลุ้นยากอะว่ามันจะเซฟได้หรือเปล่าก็สุดท้ายเขาก็ยิงดี สร้างสรรค์โอกาสได้ดีมากกว่ายิงลูกแรกไม่เข้าเลย ตั้งแต่นาทีที่แปดนาทีนาทีเจ็ดนาทีที่แปดผมเอาอะไรวะ เฮ้ยแม่งกูนั่งดูมาแป๊บเดียวทรงบอลมึงก็ดูไปไม่รอดแล้วเจอ pressing แล้วก็แก้ไม่ได้ โค้ชสี่ห้าคนที่เป็นมามึงเจอ pressing มึงทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ เรียบร้อยโดนหนึ่งศูนย์ ผมคิดในใจเชี่ยเอ้ยแม่งยังไงวะ แล้วพอโดนนำหนึ่งศูนย์เกมแม่งก็เป็นของเบรนท์ฟอร์ดอยู่ดีแมนยูก็เก็บบอลไม่ได้พอเก็บบอลได้แป๊บๆจังหวะสองจังหวะแม่งก็เสียบอลละ สุดท้ายก็ไม่ถึงยี่สิบนาทีโดนลูกที่สองอีกเขาก็ยัดขึ้นมาทางฝั่งซ้ายอ่ะเบิ้ลขึ้นหน้าเลย แม่งเล่นกันอยู่ไม่กี่คนอ่ะเบรนท์ฟอร์ดอ่ะเบิ้ลขึ้นหน้าปุ๊บรู้สึกจะเป็นไอ้เตียโก้มั้งพักอกให้เพื่อน จำไม่ได้ใครไอ้ชาเดอร์มั้งปาดเข้ามา นักเตะแมนยูมีประมาณ สี่ห้า คนน่ะวิ่งเฮโลไปที่ฝั่ง ฝั่ง ตัวที่เขาได้บอล และไอ้เทียโก้ที่ฉีกออกมาเพื่อที่จะรอยิง แม่งก็ไม่มีใครมอง เดโก้ดาโลมึงก็มองแต่บอล ไอ้ลูกชอวิ่งตามมาก็วิ่งแบบเหยาะๆแย่ๆ สุดท้ายเขาเปิดเข้ามาปุ๊บไอ้บายินดีปัดมาเข้าทางไอ้เตียโก้ยิงประตูที่สองเรียบร้อย สองศูนย์ แล้วผมชอบ react ใครรู้ไหม พอเบรนท์ฟอร์ดแม่งยิงเข้าภาพช้าแม่งจับ โอ้โหพอโดนยิงเข้าเดโก้ดาโลทำแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแบบอารมณ์เสียผมเลยคิด มึงแม่ง มองแมนยูเนี่ยหลายทีแล้วนะ มองแต่บอลมึงไม่มองตัวที่วิ่งสอดขึ้นมามึงกี่นัดแล้วอะที่มึงโดนแบบนี้ ก็ไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยมึงไม่เรียนรู้อะไรเลยเหรอวะเออ ผมก็งง ก็ยังคือ จะเปลี่ยนทีมเชียร์แม่งก็ไม่ได้นะแม่งเชียร์มาโอ้โหจะสามสิบปีแล้ว โอ้โหแม่งเป็นอยู่ในยุคที่ตกต่ำมากเลยแมนยู สองศูนย์ สองศูนย์แล้วคือแบบเจอรูปเกมของเบรนท์ฟอร์ดที่ไม่มีอะไรเลยก็คือ pressing ใส่และแมนยูแม่งก็เสียง่ายกันเอง บอลไปไม่ถึงเชสโก้ ไปเอมเบอร์โมก็ไปไม่รอดก็ต้องวนคืนกลับมาเปิดก็เปิดไปไหนก็ไม่รู้ ฝั่งดอกูฝั่งคุณย่านี่จบเลยเงียบเลย มาทุสคุณย่า บางจังหวะได้บอลปุ๊บ ควรจ่ายไม่จ่ายแม่งเสือกยิง มาอยู่แมนยูแม่งทำไมมันกลายเป็นคนแบบนี้กันทุกๆคนเลยวะ โดนไป สองศูนย์ ผ่านไป เจ็ดแปด นาทีก็นาทีที่ยี่สิบเจ็ดมั้งก็ ดีหน่อยได้ประตูเหมือนจะ คืนมาเร็วเนาะก็จังหวะที่ไอ้อูกาเต้ ตะลุยขึ้นไปแล้วก็บอล ฉีกจ่ายออกซ้ายผมก็นึกแม่งออกหลังแน่นอนอ่ะไอ้ดอกูยังอุตส่าห์วิ่งไปเปิดกลับมาได้ บอลก็ย้อยลงมาแล้วก็น้องลูกหมีเขาก็กระโดด ชกบอลนะแล้วก็มีไอเอ็มโบโมมาผมดูเร็วๆเอ้ยเชื่อแม่งฟาวปะวะอ่ะสุดท้าย จังหวะนั้นกรรมการยังไม่เป่าเนาะบอลก็มาถึงไอเชสโก้มงปุ๊บอ้าวลูกหมีแม่งเซฟได้อีกยิงซ้ำไอ้ลูกหมีแม่งเซฟได้อีกโอ้โหจนแบบต้องดอกที่สามอ่ะ โอ้โห น้องลูกหมีถึงแบบ เซฟไม่ได้อ่ะเพราะว่ามือไม่ยาวพอคือแบบโอ้โหเฮ้ยผมเห็นแล้วแบบทำไมโกแมนยูมึงไม่มีเซฟเยอะๆแยะๆแบบปฏิกิริยาแบบไวๆแบบนี้มั้ย บ้างวะอะไรเงี้ย โอ้โหไล่มา สองหนึ่ง ฮะแต่จังหวะ สองหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่แบบว่า จังหวะ open play มึงแบบไม่ได้ดูบีบมีความวงความหวังอะไรเลยอะ การประสานงานแดนกลางไอ้บูโน่ก็เดี๋ยวก็เสียบอลเดี๋ยวก็หายเงียบไป ไอ้อูกาเต้บางจังหวะก็เก็บบอลได้อยู่ดีก็วนไปแล้วก็แม่งก็โดนเขาแย่งบอลไปซะอย่างนั้นโดนแซะไปซะอย่างนั้นกลายเป็นว่าแมนยูก็สร้างสรรค์เกม ไม่ได้แบบดูมีความหวังอะไรมากสักเท่าไหร่นะก็ จบครึ่งแรก โดนนำ สองหนึ่ง ผมไปคิดในใจภาพตอนพักครึ่ง ดูทรงครึ่งแรกนะคาดหวังในครึ่งหลังเลยว่าแบบมึงควรจะต้องวิ่งมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะแต่ว่าพอเริ่มครึ่งหลังมาก็เหมือนเดิม ก็ไม่ได้เห็นแมนยูมึงจะไล่บี้ไล่วิ่ง อะไรมากมาย ช่วงแรกก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดด้วยซ้ำที่เขายังครองบอลได้มากกว่า คือเขาเบรนท์ฟอร์ดไม่มีอะไรมากเลย เปิดบอลยาว เล่นบอลอ่ะอ่ะ pressing ใส่แมนยูก่อน สิ่งที่เบรนท์ฟอร์ดทำ pressing ใส่แมนยูและแมนยูเป๋ไปเองเดี๋ยวแม่งจ่ายพลาดกันเอง สอง ได้บอลปุ๊บโยนยาวขึ้นหน้าอ้าวแม่งมีตัวเก็บแม่งเก็บได้ด้วย สอง สาม พาเดี๋ยวพาบอลไปใกล้ๆเขตแมนยูเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดแม่งทีมเวิร์กดูดีกว่าแมนยูเลยเห็นชัดเจน เดี๋ยวส่งบอลแบบเหมือนรู้จังหวะรู้ใจอะว่าแบบเฮ้ยกูส่งไปทางนี้เดี๋ยวมึงต้องไปรอทางนั้น แล้วพอแมนยูแม่งไม่ทัน มันก็จะตัดฟาวล์ หรือไม่ก็ต้องเตะออกซึ่งพอแมนยูเสียลูกเตะมุมเสียลูกทุ่มเสียลูกฟรีคิก ไอ้เบรนท์ฟอร์ดแม่งโยนเข้าไปแม่งได้ลุ้นตลอดถ้าไม่โยนไปเสาไกลให้หม่งย้อนกลับเข้ามา อย่างน้อยอ่ะถ้ามันถ้ามันจะมีการหม่งเคลียร์จากนักเตะแมนยูมันจะต้องโดนหัวหรือมันจะต้องโดนนักเตะของเบรนท์ฟอร์ดก่อนอ่ะ คือเขาโยนมาแล้วแบบมัน ถามว่าได้ลุ้นมากไหมผมส่วนตัวผมได้ลุ้นเพราะผมรู้สึกส่วนตัวว่ากูหวาดเสียวทุกลูกเลยที่เบรนท์ฟอร์ดแม่งได้ cross เข้ามาหรือได้ทุ่มไกลเข้ามา เกมไม่ได้แบบแก้อะไรได้เลยนะแล้วแบบเกมก็ผ่านไปเรื่อยๆตัวก็ไม่เปลี่ยน แล้วลูกที่แมนยูแม่งได้ ลูกจุดโทษไอ้จริงจังหวะนั้นน่ะ ผมมาตกใจว่าเฮ้ย เฮ้ยดาโลแม่งจ่ายดีเหรอผมคิดในใจมึงจ่ายดีหรือมึงจ่ายเสียแต่แม่งแม่งกลายเป็นว่าแป๊กแล้วแบบบอลมันดูดีมีตัวสอดขึ้นไปแล้วก็ปาดไปตรงข้างหน้าโก กลายเป็นว่าไอเอมเบโมโดนโดนดึงเนอะ กรรมการก็เลยเป่าไปจุดโทษ ผมก็คิดในใจเอาอีกแล้ว คือเบรนท์ฟอร์ดแม่งก็เจ๋งนะฉลาดนะคือแบบเฮ้ยก่อนมึงจะยิงจุดโทษกูดึงเวลาเต็มที่เลย ไอ้บูโน่แม่งก็ได้บอลถือบอลรอไปเงี้ยเบรนท์ฟอร์ดกูเปลี่ยนตัวก่อน ดึงเกมเต็มที่ดึงสมาธิของพวกมึงให้เสียไปเต็มที่ แล้วกลายเป็นว่า บูโน่อีกแล้ว ฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้นัดไหนผมจำไม่ได้นัดเจอเบอร์ลี่หรือเปล่าที่แม่งยิงไม่เข้า และแล้วก็เป็นบูโน่ที่ยิงจุดโทษไม่เข้า คือยิงไม่เข้าเลยยังรู้สึกดีมากกว่าที่ยิงไม่เข้าแบบนี้เพราะแม่งโดนน้องลูกหมีเซฟโอ้โห แม่ง โดนสองเด้งเลยเนี่ยโดนเฮนโด assist ลูกแรกไม่พอมาโดนน้องลูกหมีเซฟลูกจุดโทษอีก ก็คงยังตาม สองหนึ่ง เหมือนตาเหมือนไปเอ้ยเหมือนเดิม คือถ้าแม่งยิงเข้าลูกนั้นนะ ถ้าเข้าลูกนั้นเนี่ย แมนยูเนี่ยมีโอกาสกลับมาได้เพราะเวลามันจะเหลือประมาณยี่สิบนาทีเลยแต่พอไม่เข้าปุ๊บมึงก็เป๋เหมือนเดิม เกมลุกอ่ะเอาคอบบี้เมนูลงมาอ่ะเมนูยังพอที่จะเก็บบอลได้บ้างแต่พอบอลขึ้นไปข้างหน้า ไอ้คุณย่าก็ต้องลงมาล้วงไอ้เอโบโมก็ต้องลงมาล้วงคือ เบรนท์ฟอร์ดเขายังคงเล่นสไตล์เดิมก็คือ pressing ตั้งโซนแมนยูพาบอลเข้าหาปุ๊บกูวิ่งเข้าหาละสองคนจ่ายบอลปุ๊บกูวิ่งเข้าหาละแมนยูทำอะไรไม่ได้เลยบางทีเคาะบอลถอยหลังถอยหลังถอยหลังจนสุดท้ายแม่งคืนบอลให้ไอ้บายินดี มันขึ้นเกมไม่ได้เลยแมนยูแก้เกมอะไรไม่ได้เลย แล้วจนสุดท้ายไอ้ลูกที่สามที่เสียเนี่ย ช่วงทดเจ็บอยู่แล้ว คอบบี้เมนูได้บอลไอ้เฮียแม่งเหม่อแน่นอน โอ้โหทำบอลลั่นจับบอลลั่นซุปเรียบร้อยเบรนท์ฟอร์ดแม่งตัดบอลได้โอ้โห แล้วแบบแม่งจ่ายขึ้นมาไอ้ตัวที่แม่งได้บอลกระดกกระดกบอลขึ้นอย่างกระสือบะสะแม่งหลบนักเตะแมนยูที่เสียบแล้วก็ดูไอ้แมตช์เยนเซ่นแม่งยิงดิ แม่งก็ยิงไปตรงโกแหละเออบายินดีกูเซฟได้ไหมล่ะแม่งเซฟไม่ได้หรอกแม่งออกมาไกล แล้วแม่งก็กระโดดปัดไม่ถึงเรียบร้อย สามหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่แบบเซ็งอ่ะ กองหน้า วันเนี้ยอ่ะโกบายินดีถามว่ามีจังหวะเซฟไหมก็หลายลูกอยู่นะเซฟแต่จังหวะเสียมันก็ ไม่รู้นะเวลามันปัดบอลมันก็มีปัดจังหวะดีๆนะแต่ว่ามันชอบปัดแบบเข้าทางคู่ต่อสู้ปัด ปัดไม่ไปไหนไกลอ่ะไอ้บายินดีอ่ะเออคือถ้าแบบปัดแบบ เด เค อาร์ คือยังน้อยกูก็ปัดออกไปเลยอ่ะแต่แบบบายินดีมันจะปัดอยู่ตกอยู่แถวๆหน้าโกตัวเองอ่ะ แล้วกองหลังนี่แบบแมนยูวันนี้นะ โอ้โหช้ามากเลยแล้วแบบอ่ะแม็กควายแม่งก็เรื่องเช็คล้ำหน้าลูกแรกแม่งก็พลาดแล้วแล้วลูกที่สองกองหลังก็แบบโอ้โหวิ่งมาลุมมาตุ้มไม่ดูบอลดูบงดูดูแต่บงดูแต่บอลไม่มองนักเตะที่แบบแม่งวิ่งสอดขึ้นมายิงเลย เพราะมันเป็นปัญหาแบบเดิมๆไงที่แม่งแม่งชอบโดนน่ะ แล้วแม่งก็ยังโดนแบบเดิมๆเออชอบเป็นแบบเดิมๆไม่เรียนรู้อะไรเลยนี่ขนาดมีเวลาซ้อมหนึ่งสัปดาห์เต็มๆกองกลางบูโน่ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยหลังๆก็จุดโทษก็เริ่มยิงไม่เข้าแล้วไม่รู้มึงไม่แม่นใจอะไรหรือเปล่าแม่งเปลี่ยนได้ไหม เอาตัวอื่นมาเป็นตัวยิงจุดโทษมั่งได้ไหมเออให้กูมีทางเลือกมั่งได้ไหมเออ อูกาเต้ก็ช้า คอบบี้เมนูพอได้โอกาสลงมาจังหวะจ่ายบอลก็ดูดีนะแต่ว่ามึงมาเสียจังหวะที่แบบทำบอลลั่น เมื่อจังหวะที่เสียลูกที่สามนี่แหละ คุณย่าได้บอลความสามารถเฉพาะตัวดีฮะแต่ว่าควรจะต้องแบบเน้นทีมเวิร์กมากกว่านี้เพื่อนก็ไม่ใช่เฉพาะคุณย่านะเพื่อนก็ควรจะต้องแบบ หาช่องเข้าทำกันให้ได้มากกว่านี้มึงซ้อมกันยังไงดูไม่มีทีมเวิร์กเลย เอมเบอร์โมก็หลายๆลูกก็เปิดไม่ค่อยดีก็โดนดักเอาไว้หมดแล้วนะฮะ วิงสองฝั่งวิงซ้ายไอ้ดอกูก็ ไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่จังหวะ ได้บอลปุ๊บกูจะตะลุยอย่างเดียวเลยอืมก็ตามนั้นส่วนเดโก้ดาโลนี่หลายๆจังหวะผิดหวังนะมีจังหวะหนึ่งแม่งติดตาผมเลยนะ ไอ้เอมเบอร์โมแม่งได้บอลมา ฝั่งขวาแม่งไหลคืนมาให้เดโก้ดาโลช่วงช่วงที่แมนแมนยูแม่งต้องเร่งเอาประตูตีเสมอท้ายเกมแม่งไหลคืนมาให้ดาโลไอ้ดาโลแม่งเปิดออกไปอยู่ริมเส้นฝั่งนู้นเลยผมไอ้เชี่ยเอ้ยมึง มึง กูอยากเอาไม้ไม้คมแฝกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไปตีขาแม่งจริงเลย มึงซ้อมเปิดได้ไหมเนี่ย ทำไมมึงเปิดแบบ ไม่ได้ลุ้นอะไรโอ้โหอย่างน้อยมึงเปิดไปกดดันในในกลุ่มกลุ่มนักเตะในกรอบเขตโทษได้ไหมโอ้โหเปิดไปนู่นออกไป ไหนตัวไหนนะผมก็แม่ ดูแล้วแบบก็เซ็งไง เออ โอ้นัดอื่นนี่แบบ ยังเซ็งไม่เท่านัดนี้นะแต่คิดว่านัดต่อๆไปคงจะมีเซ็งยิ่งกว่านัดนี้ เออไม่ไม่อยากดูตารางคะแนนเลยเดี๋ยวค่อยว่าว่ากันแล้วค่อยว่าแล้วกันเนาะตารางคะแนนอะแต่มีเจ็ดคะแนนเหมือนเดิมแต่ประตูได้เสียลบมากขึ้นไปเรื่อยๆอะ ทุเรศอะแมนยูมึงเล่นหลังสามมีเซนเตอร์สามตัวมีวิงอีกสองฝั่งเหมือนมีกองหลังห้าแต่มึงเสียประตู ประตูมึงติดลบตลอดเลยอะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วยันฤดูกาลนี้อะเล่นยังไงวะ ตัวรุกก็ซื้อมาใหม่มึงก็เล่นกันไม่ได้เป็นทีมไอ้กองกลางก็ เสียบอลง่ายเปิดก็ไปรู้ไปไหน เล่นก็ไม่เป็นทีมเออ เอ้ยไหนดูตารางแมนยูดิ โอ้โหเดี๋ยว เสาร์หน้าครับเตะสามทุ่ม เล่นในบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ถ้ามึงยังแพ้อีกนะ หนักเลยนะคาบ้าน จบซันเดอร์แลนด์เนี่ยได้พักเบรกสองอาทิตย์แล้วไปเยือนลิเวอร์พูลโอ้โห ถ้าปีนั้นกี่กี่ศูนย์นะเจ็ดแปดศูนย์ใช่ไหม ถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ยลิเวอร์พูลเอาตายนะฮะ บอกได้เลยมึงตายคาที่แน่นอนแมนยูนะ เอ้ย อ่านคอมเมนต์กันหน่อยครับคุณสับปะรดบอกว่าเอาตรงๆนะครับปลดเถอะวนลูปเลย ตอนนี้ลูปหนักมากลูปทุเรศมากเลยอ่ะ คือชนะก็ ชนะเชลซีที่ที่แล้วถ้าเขาไม่เหลือสิบตัวก่อนนี่มึงไม่ชนะแน่นอนอ่ะโอ้โห โอ้ยแล้วไอชนะใครวะนัดก่อนชนะ สักทีมเนี่ยที่แม่งได้ลูกจุดโทษอ่ะ โอ้หนักหนักหนักครับหนัก โคตรกากไม่มีใครเกินอโมรั่วอืม กว่าจะได้ กว่าจะได้วิงแบ็กกับกลางใหม่คงดูลุ้นตกชั้นเต็มตัวตอนนี้แม่งก็ลุ้นตกเอาเป็นว่า เนี่ยเพิ่งจะเตะนัดที่หกเองทำไมความรู้สึกผมเหมือนแบบแม่งดูบอลไม่สนุกแล้ววะ เออ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปแล้ววะเนี่ยอืม นี่ยังไม่ถึงครึ่งฤดูกาลเลยแต่ทำไมแมนยูเล่นได้น่าเบื่อขนาดนี้นะฮะ ดาโลบูโน่ควรจะไปได้แล้วไม่ได้หาแพะอืมแต่อยู่มาหลายปีไม่มีการเปลี่ยนแปลงเออ ถ้า สองสอง จะไม่ใช่แบบนี้ถ้า สองสอง ก็ไม่แน่ เพราะแมนยูเนี่ยอย่างที่บอกไงว่า โอกาสจะได้ประตูมีไม่เยอะนะและจังหวะเล่นกันแบบ open play ก็ไม่ขนาดนี้ สองสองถ้าสมมุติว่า สองสอง ผมก็คงภาพส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คงบ่นแหละแต่คง แต่คงจะสู้แบบตอนนี้ไม่ได้เพราะตอนนี้แม่ง สามหนึ่ง ไงแล้วแม่งห่วยแตกมากไงวันนี้ คุณพงษ์วิพัฒน์บอกว่าวนลูปคุณแต้มแต้มสเปอร์บอกว่าแฟนแมนยูอย่างน้อยได้ผ่านช่วงเวลาดีๆมาก่อนแล้วนะครับโอ้โห ช่วงเวลาดีๆนี่มันนานมากเลยนะ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดปีสองพันสิบสามนี่สิบสองปีแล้ว แม่งยังไม่มีอะไรเลยอ่ะเออ คุณพิมพ์บอกว่าผลเท่าไหร่ครับ สามหนึ่ง นี่โดนไปเนี่ย ผมโดนเพื่อนล้ออีกแน่วันจันทร์ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มันมีเวลาสองวันเนาะมันแผลมันยังไม่สดอ่ะแผลมันเริ่มแห้งนะก็อาจจะโดนล้อไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะ คุณแชมป์บอกว่าเกินเยียวยาครับ ไอ้ลิมกับอะไรนะไอ้โน่ <laughs> คุณเมกะบอกว่าใช้คำว่าเล่นไม่ดี ไม่ได้เพราะมันไม่ดีทุกเกม <laughs> เอาถือว่าวันนี้เล่นห่วยแตกกว่าเกมอื่นแล้วกันนะ คุณวิสุทธ์บอกเกมฟูลแลมใช่ไหม คุณโมโนบอกว่าจริงๆให้เอเบอร์โมยิงจุดโทษก็ได้เออก็ ผมว่าคงต้องไปตกลงกันใหม่อ่ะคือถ้าสภาพจิตใจของ บูโน่ไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็คงต้อง ต้องเปลี่ยนบ้างอ่ะอืม คุณปิยะบอกว่าเปลี่ยนได้แล้วครับไม่ไหวแล้ว อืมคุณเน็กบอกว่ายิงจุดโทษผู้จัดการทีมใส่หัวเหมือนรู้ไม่เข้าคือผมมองว่าอย่างน้อยอโมริมอ่ะควรจะต้องลุกมาลุ้น มันจะเข้าไม่เข้าก็ค่อยว่ากันไม่ใช่มึงไปนั่งอยู่ในม้านั่งแล้วก็นั่งก้มหัวแบบไม่มั่นใจคือแบบว่ากะว่ารอเสียงว่าแบบเฮ้ยเออถ้าเข้าได้เฮกูก็ค่อยผงกหน้าขึ้นมาแต่เนี่ยคือแบบมึงมายืนยืนลุ้นข้างทางให้แบบอย่างน้อยอ่ะ นักเตะไม่เห็นให้แฟนบอลกูได้รู้สึกอย่างกูเนี่ยได้รู้สึกบ้างไหมว่าแบบเฮ้ยโอเคโค้ชมึงยังอยู่ข้างกูเนี่ยเออ เฮ้ย คุณสุเดียศิลาบอกว่าไม่มีทรงเลยเออ คุณโสพลบอกว่ากลับไปสถิติอีกครั้งนี่มันจะไปจะไปสามอันดับสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเออ คุณถามว่าแมนยูแพ้ครับ เดี๋ยวผมรอให้วันนี้เลยครับไม่ต้องรอวันจันทร์เออ คุณมนัสบอกห่วยมาก เออคุณประธานเป้บอกลืมใจตุ๊ดไม่กล้าดูเนาะเออผมก็รู้สึกอย่างนั้นเนาะจริงๆแบบเฮ้ย แค่ลูกจุดโทษเองมึงมึงเป็นโค้ชอ่ะดูหน่อยดีวะโอ้มันไม่ได้แบบจังหวะลุ้นอะไรมากมายอ่ะ ช่วยแบบอย่างน้อยยืนเป็นกำลังใจให้ลูกทีมมั่งไม่ใช่ไปยืนนั่งซุกอยู่ในมุมมานั่งสำรองอะไรอย่างเงี้ย คุณอุดรบอกว่าถ้าจังหวะฟาวเป็นใบแดงเกมอาจเปลี่ยนก็ได้ครับถูกต้องฮะถ้าจังหวะนั้นเป็นใบแดงแมนยูก็เหมือนเดิมอ่ะคือ มึงจะเล่นเหนือกว่าทีมอื่นได้ต้องแบบตัวผู้เล่นมากกว่าเขาอะไรเงี้ยแบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยน่าภูมิใจสักเท่าไหร่นะเออคือแบบตัวเท่าๆกันแล้วแบบถ้าสู้เขาได้มันยังพอโอเคแต่แบบนี้แม่ง โอ้โหแย่ครับสงสัยอยู่แถวๆเดิมเนี่ย โอ้ ที่ดี และในตอนนี้อยู่นะ อ่ะก็ อะไรนะคุณติ๊งบอกว่าอย่าไปว่าโค้ชเลยทำดีที่สุดแล้วโอ้โห นี่มันทำได้แค่นี้จริงๆนะเออ เบื่อหมดหวังเชียร์ไม่เลยผมว่าแฟนแมนยูหลายๆคนก็รู้สึกอย่างนี้ครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับใครที่เป็นแฟนทีมอื่นแล้วบอลยังไม่ได้เตะก็ขอให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีครับส่วนแฟนแมนยูอย่างพวกเราก็ รีบปิดจอครับปิดสื่อทุกอย่างครับเดี๋ยวไปว่ากันใหม่อาทิตย์หน้าครับเล่นในบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนละเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ